แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีเฮนะคะ ผู้ประกันสังคมมาตรา 33 รัฐเล็งเยียวยาคาดคนละ 4,000 บาทนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ ก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวัน นายกรัฐมนตรีนะคะ สั่งเยียวยาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 คาดจ่ายคนละ 4,000 บาทตั้งงบ 40,000 ล้าน กระทรวงแรงงานถกสภาพัฒน์คาดได้ข้อสรุปสัปดาห์หน้านะคะ จากกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่าผู้ใช้แรงงานที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 จำนวนกว่า 11 ล้านคนมีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิด -19 หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีมติให้ช่วยเหลือพร้อมสั่งการให้ไปพิจารณาเงื่อนไขเยียวยานั้น 29 มกราคมมีรายงานแล้วนะคะว่าแนวทางการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยา 3,500 บาท หรือ 4,000 บาทเป็นระยะเวลา 1 เดือน โดยใช้งบประมาณราว 40,000 ล้านบาทโดยในเบื้องต้นคาดว่าอาจใช้เงื่อนไขเหมือนโครงการเราชนะคือ เป็นบุคคลสัญชาติไทยมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท รายได้ต่อปีไม่เกิน 300,000 บาท หรือเฉลี่ยไม่เกินเดือนละ 25,000 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้รับสิทธินี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงแรงงานจะหารือสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.เพื่อหาข้อสรุปตัวเลขและงบประมาณที่จะใช้ คาดว่าในสัปดาห์หน้าจะได้ข้อสรุปก่อนจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีรับทราบ และเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาความเห็นชอบต่อไปนะคะ